สวัสดีครับอยู่กับณพัฒน์โปรโมชั่นแรงมิตซูนะครับอยู่กับ Mitsubishi Mirage รุ่น Active นะครับเป็นรุ่นที่เราจัดโปรให้อยู่นะตอนนี้เลยนะครับเป็นรถที่มีความคุ้มค่านะครับเป็นรถที่มีขนาดเล็กลูกค้านะครับที่มีพื้นที่จอดรถน้อยๆนะครับก็สามารถ ซื้อรถคันนี้นะครับไปใช้งานได้เลยนะครับมีความประหยัดคุ้มค่านะครับยี่สิบสามกิโลลิตรเลยนะครับแคมเปญและโปรโมชั่นนะครับวันนี้นะครับที่เราจัดแคมเปญอยู่นะครับเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับแต่ถ้าเกิดเลือกเป็นแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะครับที่มีแม็กด้วยมีสเกิร์ตด้วยมีเบาะหนังด้วยนะครับใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ฟรีดาวน์นะครับให้เลือกนะครับเป็นสเกิร์ตรอบคันหรือว่าเป็นล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นฟรีดาวน์ให้เลยนะครับผ่อน rate เดียวกันเลยนะครับ หกพันหกร้อยเก้าสิบหก บาท แปดสิบสี่ งวดนะครับผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับมีหลังคาใช้งานวิ่งทางไกลๆนะครับออกต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับแนะนำรถรุ่นนี้นะครับไว้ใช้งานเลยนะครับใครจะซื้อให้ลูกนะครับที่จบการศึกษาใหม่ๆนะครับแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับมีความคุ้มค่าเล็กกระทัดรัดนะครับมีความปลอดภัยนะครับช่วงล่างดีนะครับจัดทรงให้เรียบร้อยหล่อๆแบบนี้นะครับสามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับของตัวมิราจนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับแรงม้านะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อย นิวตันเมตรนะครับผมทดลองขับเรียบร้อยแล้วนะครับอัตราการเร่งดีนะครับเร่งแซงได้นะครับไม่มีอืดนะครับมีความประหยัดน้ำมันด้วยเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับมีความเล็กกระทัดรัดนะครับก็เหมาะกับใช้ในเมืองเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบคันของตัวรถนะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับแคมเปญที่ลูกค้าจะได้นะครับแล้วอยากจะเลือกแบบไหนไว้ใช้งานนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ